ถ้ามาดูที่ GM หน่อยนะครับ General Motors นะครับ cut China job as it reset in world biggest car market นะครับ ตอนนี้ GM เองก็ต้องมีการปรับตัวอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันนะฮะ GM เนี่ยก็มีการจ้างพนักงานอยู่ที่จีนนะฮะ บริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็มีโรงงานมีที่ตั้งอะไรอยู่ที่จีนอยู่เยอะพอสมควรนะ มี staff นะครับ ล่าสุดเนี่ย General Motors ที่จีนเนี่ยมีการลดคนงานจีนเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วก็ลดหลายแผนกด้วยนะ ไม่ว่าเป็น staff ต่างๆ ศูนย์ Research นะฮะ แล้วก็ อาร์ แอนด์ ดี เอง ศูนย์ตัว Operation ปฏิบัติการเองเนี่ยก็ลดคนงานไปเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ทาง Bloomberg เนี่ยก็วิเคราะห์ว่านี่คือแผนหนึ่งแล้วกันนะของกลยุทธ์ในการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็พร้อมที่จะทำตัวให้ผอมที่สุด lean ที่สุดเพื่อจะไปสู้รบกับค่าย อี วี จีนที่กำลังจะเกิดขึ้นหนักหนามากกว่านี้อีกในปี สอง ปีข้างหน้านะครับ ลองดูแล้วกันว่า GM ลด staff แบบนี้จะช่วยอะไรได้มากขึ้นหรือเปล่า